romc ประกาศอัปเดตใหญ่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม มีอะไรบ้าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมก็เรามาอยู่ที่หน้า patch note ของตัวเกมนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลาตีสองถึงเก้าโมงเช้าเหมือนกับทุกๆครั้งนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีการแจกพวกบัตรอาหารกล่องหรือว่าโซ่เหมือนเดิมเลยนะครับสิ่งแรกที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของ Guild Battle Map ใหม่นะครับสามแผนที่นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับอารมณ์เหมือนน่าจะเป็นพื้นที่ใหม่ๆนะอันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันก็ยอมรับตามตรงว่าไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้ก็อาจจะได้รอเล่นพร้อมกันหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะอ่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนุกเข้ามาแล้วเป็นคอนเทนต์ให้กับผู้เล่นในกิลด์ได้เล่นกันนะครับอ่ะต่อมานะครับอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ dungeon ครับอันนี้นะครับจะมีการเปิดความยาก Epic Spirit ของ Thanatos นะฮะอ่ามีโปนาเป้ Museum แล้วก็ Lost Isle นะครับอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ dungeon ที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนั่นแหละฮะว่ามันจะมีระดับใหม่เข้ามาอ่าก็ธานาทอสระดับเลเวลร้อยครับแล้วก็พวกดันแป้งนะครับในระดับที่สูงขึ้นมานะครับซึ่งพวกเนี้ยครับจะ drop ของที่ดีขึ้นมากๆนะครับอย่างเช่นพวกขนนกตัวเนี้ยที่ทุกคนจะหากันให้ควักเลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกการ์ดต่างๆนะฮะส่วนดันแป้งเนี่ยก็จะมีแฟชั่นใหม่ๆ add เข้ามาพร้อมทั้งการ์ดบอสของดันแป้งแล้วก็พวกแฟชั่นที่เป็นตัวแต่ละตัวนะแบบปีกมังกรอ่ามีม้าสัตว์ขี่อะไรแบบนี้นะฮะอ่าใครที่อยากดู detail เนี่ยจริงๆผมก็ทำคลิปไอตัวของเมือง Eclage ไว้แล้วคุณสามารถไปดูได้นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีการ์ดบอสเทพๆอะไรเงี้ยเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับข้อสองนะก็คือจะมี Infinite Corridor ชั้น สามสิบ เข้ามานะครับตัวนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ dungeon นะครับผมก็จะมีการเพิ่มในส่วน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เข้ามานะครับอ่าแล้วก็จะมีปีก drop ด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันใหม่แล้วก็ได้เหรียญแต่ละสัปดาห์ที่มากขึ้นนั่นเองนะข้อต่อไปเมื่อกี้แอบเห็นมาก็คือ Oracle นะครับก็จะมีระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ เข้ามานะฮะอืม ซึ่งการลงระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะครับ บวกกับว่าไอตัวสมุดอัลบั้มเนี่ยก็จะมีการ drop พวกการ์ดใหม่ๆของเมือง Eclage เข้ามาด้วยนะครับนี่พวกการ์ด monster ใหม่ๆนะอ่าแล้วก็มีอันนี้ครับ dungeon นิทานแฟนตาซีนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ อ่าจะเป็นดันตัวนี้ อ่าแล้วก็เพิ่มระดับ หนึ่งร้อยสิบ อันใหม่เข้ามานะฮะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นขยะใหม่ๆนะครับที่จะเอาไว้ใช้ในการทำของใน patch นี้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มการ drop ประดับศีรษะในดันเค้กเพิ่มประดับศีรษะที่สามารถแลกได้ในร้านค้าของดันเค้กอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆก็เท่าที่ดูในเซิร์ฟเวอร์จีนก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะแต่อาจจะแบบว่าไม่รู้ drop จากดันได้หรือเปล่านะครับเพราะดูดูแล้วเนี่ยตัวดันเค้กในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะฮะอ่าเหมือนเหมือนเดิมแล้วก็การแลกก็คล้ายๆเดิมก็มีการเปลี่ยนของไปทุกสัปดาห์เหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับอัปเดตรางวัลบันทึกผจญภัยของคาฟ้าครับอ่าอันนี้ก็คือตัวของอ่าเขาเรียกว่าอะไรพาสนะครับผมปรับบันทึกผจญภัยรายเดือนทุกด้านมูลค่าเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นเองก็คือพาร์ทเดือนหน้าเนี่ยจะมีการปรับให้ดีขึ้นนะฮะและปลดล็อกบันทึกผจญภัยเลื่อนขั้นจะได้รับกล่องของขวัญเลื่อนขั้นคาฟ้าซึ่งมีโอกาสได้รับ Refine บวก สิบห้า Headwear Voucher ด้วยนะครับอ่าเพิ่มกล่องของขวัญเลือกอุปกรณ์ Refine เติบโตสามารถเลือกทรัพยากรรางวัลได้ตามต้องการนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของพาสครับที่คุณจะได้ลุ้นของมากขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าอันนี้ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยต้องบอกว่า มันยังไม่ปรับเหมือนกันคิดว่าน่าจะปรับเดือนหน้า พร้อมๆกับของเรานั่นเองนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ต้องรอลุ้นกันดูว่ามันจะคุ้มค่าขึ้นมากแค่ไหนนะครับสำหรับตัวของพาร์ทรายเดือนนั่นเองนะฮะหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ หก วี หก นะครับผมในซีซั่นที่สองนะครับได้เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะเป็นการแข่งทุกวันเสาร์เหมือนเดิมเลย สี่ สัปดาห์นะครับผมอ่าทุกคนสามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะคือมันค่อนข้างยาวมากแต่ผมสรุปให้สั้นๆมันก็คือ หกหก เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เป็นซีซั่นสองแล้วก็อันนี้ก็จะมีรางวัลยาวไปยันการแข่งจบทัวร์นาเมนต์เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้ววันแรกที่มันจะเริ่มเนี่ยมันจะเริ่มในวันที่ สามสิบเอ็ด นะอ่าอันนี้ผมเปิดของเซิร์ฟเวอร์ C ให้ดูที่ผมออนไลน์ไว้อยู่นะครับอ่านี่คุณมาดูตรงที่ปฏิทินนะอ่าแล้วเลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บนี่ฮะมาละวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้านะครับเริ่มเตรียมฟอร์มทีมเตรียมซ้อมอะไรกันได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ไอยาวๆเนี่ยก็คือ หกหก ซีซั่นสองนะฮะแล้วมีอัปเดตเนื้อหาใหม่อีกนะครับก็คือเปิดพื้นที่ Eclage นะครับและเปิด monster ต่างๆทุกอย่างเกี่ยวกับเมือง Eclage นะซึ่งใครที่ยังไม่รู้ว่าเมืองนี้มีอะไรบ้างนะฮะในส่วนของ Discord ผมนะฮะก็ จะมีการอัปเดตพวกข้อมูลต่างๆไว้ให้ทุกคนสามารถไปดูได้เนี่ยว่าเฮ้ยมอนตัวไหนมันเลเวลเท่าไหร่เนี่ยสรุป ห้า ข้อน่ารู้ก่อนเข้าแพท X Class เนี่ยเข้ามาใน Discord ผมเนี่ยคุณก็จะเจอกับห้องแห่งอนาคตตรงเนี้ยที่สามารถเรียนรู้ได้ว่าเอ้ยมอนตัวนี้การ์ดตัวนี้มันดีเว้ยไอตัวนี้มันเวลเท่าไหร่เผาอะไรเว้ยไปดูได้เลยนะครับใน Discord ของผมจะมีสรุปไว้ให้หมดเลยหรือจะไปดูแบบคลิปก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อันนี้ครับจะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของตัว mini boss นะครับลิมูนัสนะครับ Gem Spirit Soul Player ในสังเคราะห์โชคชะตานะครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็คือ King Poling King โปรวยนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในเซิร์ฟจีนกันนิดนึงนะฮะ ในเซิร์ฟจีนนะครับในส่วนของโนแลนเนี่ยก็จะมีการเพิ่มมาแล้วนะครับสำหรับ Soul Player ก็จะเป็นตัวการ์ดของชาว Wizard Ghost นะครับตัวนี้อ่าแล้วก็ลิมูนัสตัวนี้อ่าแล้วก็จะมีตัว Gem Spirit นะครับสามใบที่เขาเขียนไว้ใน patch นะครับแล้วก็ข้อสามครับเปิดการอัพขั้นอุปกรณ์ของอุปกรณ์เวอร์ชัน X Large นะครับข้อสามตรงเนี้ย คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของม่วงหรือเปล่านะครับเป็นไปได้อาจจะเป็นของม่วงนะครับหรือเอ่ออาจจะเป็นของที่หมายถึงก็คืออาจจะเป็นของที่เป็นตัวของพวกบอสใหม่ๆหรือเปล่านะครับเออแต่ว่าแอบคิดว่าน่าจะเป็นของม่วงนะผมคิดว่าน่าจะเป็นของม่วงนะครับเพราะว่าของม่วงทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วเนี่ยก็คือมันจะเป็นของม่วงที่ใช้ขยะของเมืองใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้อง ลุ้นกันเออเพราะว่า อ่านแล้วก็งงๆนิดนึงนะภาษาไทยนะครับอ่ะแล้วก็มาแล้วนะครับเปิดขีดจำกัดนะครับในส่วนของการอวยพรกิลจากหนึ่งร้อยยี่สิบนะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็อวยพรสามสีจากยี่สิบเป็นสามสิบมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพข้อมูลแถบการแข่งทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนะครับก็คือจะมีเป็นแถบใหม่เพิ่มขึ้นมาให้ในในส่วนของตัวการแข่งขันนั่นเองนะครับแล้วก็เปิดการฟื้นฟูฟังก์ชันมอบสถานที่ซื้อขายนะครับเพิ่มขีดจำกัดใหม่หลังจากเลเวลผจญภัย Adventure ถึงระดับ B จะเปิดฟังก์ชันมอบนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะเออสองหลังจากปิดปรับปรุงครั้งนี้จะมอบชดเชยคะแนนรางวัลให้กับ Adventure ที่สูญเสียคะแนนรางวัลเนื่องจากหมดเวลาอ่าอันนี้ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไรมันคือระบบกิฟต์นั่นเองนะฮะมันคือระบบกิฟต์ที่เอ่อมันเจ๊งไปตั้งเดือนหนึ่งแล้วแล้วก็คนก็กิฟต์ทยอยหมดกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเหมือนกับแพทเนี่ยครับเขาจะให้คนที่ส่งกิฟต์ได้เนี่ยต้องเป็นนักผจญภัย rank B ถึงจะใช้ได้อะไรแค่นั้นแล้วก็เรื่องชดเชยเนี่ย เอ่อต้องดูว่าเขาจะชดเชยเป็นอะไรนะครับเออว่าจะชดเชยกลับมาเป็น gift เหมือนเดิมหรือว่า เป็นของ something นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพฟังก์ชันจับคู่นะครับเพิ่มกล่องติ๊กเลือกอนุญาตให้หัวหน้าทีมเลือกว่าการจับคู่ครั้งนี้ต้องการ class support และเพื่อนร่วมทีม เอ ไอ หรือไม่นั่นเองนะครับผมอันนี้ข้อเจ็ดเนี่ยก็คือฟังก์ชันของการจัดทีมครับทุกคนเวลาเราลงดันบางทีเราลงคนเดียวอย่างง่ายๆอย่างเซิร์ฟจีนผมเนี่ย แทบจะไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะก็ เวลากดลงดันเนี่ยครับเราจะสามารถที่จะเลือกได้นะครับเลือกพวกคลาสได้หรือว่าจะเลือกให้เป็นแบบว่าเอา เอ ไอ เข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างลง Oracle เราก็สามารถลงกับบอทได้ลงเค้กลงกับบอทอะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับผมก็ช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วนี่ครับเวลา refresh ของ เอ็ม วี พี นะครับจะลดลงเหลือ เก้าสิบ นาทีนะก็คือลดลงจากเดิมปกติทุกๆอ่าสองชั่วโมงใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ลดลงมาครึ่งชั่วโมงเหลือ เก้าสิบ นาทีนะครับ เปิดฟังก์ชันอัพดาวสำหรับเครื่องประดับบางอย่างมือรองเสื้อคลุมและรองเท้าโอเค นะหลังจากอัพดาวแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงเลเวล refine ของอุปกรณ์เดิมค่าใช้จ่ายซ่อมแซมความเสียหายค่าใช้จ่ายการปลอดภัยโอเคนะครับแสดงว่าไอตัวข้อสามเนี่ยคือน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ใหม่ที่ drop จากพวกบอสจาก mini boss แต่เขาเขียนมาในรูปแบบนี้แต่ว่าข้อเก้าเนี่ยก็คือเขียนไม่ชัดเจนละว่า โอเคของม่วงมาหมดโอ้ มาเร็วกว่าที่เราคิดนะ <laughs> มาเร็วกว่าที่เราคิดนะครับทุกคนเออเพราะว่ามันมาพร้อมกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอรู้แบบนี้อย่าลืมมาเข้า Discord ของผมนะฮะเพราะว่ามีสรุปพวกของม่วงทุกอย่างไว้แล้วนะฮะมานั่งดูได้เลยว่าโล่แต่ละอันที่เราจะใช้อ้าวใครใช้โล่หินทำอะไรได้วะใช้วัตถุดิบอะไรวะเตรียมตัวไว้ก่อนได้เลยนะครับไบเบิลเป็นยังไงนะครับเนี่ยผมจะมีสรุปไว้ให้ในหน้านี้นะฮะอาจจะดูแบบเป็นแกลเลอรี่แบบนี้ก็ได้นะเผื่อใครอยากดูแบบเป็นรูปเยอะๆอะไรเงี้ยก็เข้ามาดูได้แล้วก็ฝากกดใจให้หน่อยละกันนะครับอ่ะโอเคต่อมามีอะไรเข้ามาอีกนะครับ skill พรสวรรค์การแข่งขันทีม Guardian ไม่สามารถวางแถบ skill อัตโนมัติได้นะครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น หก วี หก นะฮะอ่ามันจะมี skill ตัวนี้ Guardian ก็คือ skill ดึงนะครับจะไม่สามารถใส่ใน auto ได้แล้วอ่าจากเดิมเนี่ยใส่ได้พอ patch นี้มาปุ๊บใส่ไม่ได้นะครับประมาณนี้ที่เหลือจะเป็นการแก้พวก bug ต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถมาลองอ่านได้ก็มี bug ประมาณ สิบเอ็ด ข้อด้วยกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ bug ที่มันเป็นอยู่อย่างเช่นแบบพวกป้อมพ่อค้าแบบยิง miss ได้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะแก้ไขตรงนี้ให้นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีข้างล่างสุดนะเป็นแผนที่บิโทเนียไม่สามารถเข้าถึงจากฟังก์ชัน Guild War Appointment ได้ก็คืออันนี้ไม่สามารถเล่นแบบ โยน war ได้ใน map map บิโทเนียตรงนี้แค่นั้นเองนะครับก็ สิ่งที่หลายๆคน อ่านเสร็จแล้วอุ้ยมันหายไปไหนก็คือ Master Skill สอง นะฮะ จากที่เขาประกาศว่าเอ้ยมันจะมาสิ้นเดือนนะ กลายเป็นหายไปแล้ว dungeon ที่มันมาที่หลัง Master มันดันมาก่อนอ่า map ใหม่ดันมาก่อนนะครับ ก็เลยงงๆกันอยู่ว่า Master สอง เนี่ย มันจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมานะ แต่ว่ารอประกาศพร้อมกับกิจกรรมของเดือนมิถุนายนนะครับอ่าเพราะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาอีกเยอะเลยพวกแบบว่า rate up เอ็ม วี พี ตัวไหนมีกิจกรรมบริจาคยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอลุ้น patch note อันหน้าละกันนะฮะว่า Master Skill เนี่ยจะรวบมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะลืมใส่ใน patch note แล้วเซอร์ไพรส์ตอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่านะ เพราะว่าตัว game เนี่ยเขาเคยบอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนว่า Master Skill สอง จะมาหรือว่าจะบิด อันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูแล้วกันนะสำหรับ patch นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เออถ้าเกิดใครอยากดูพวกภาพของตัว patch เนี้ยแบบคร่าวๆแบบครบๆแล้วกันอ่าแบบครบๆไม่ใช่คร่าวๆนะครับ คุณสามารถไปดูในคลิปนี้ได้นะอ่าคลิป spoil ห้า ข้อน่ารู้ก่อนเข้า patch eclage เนี่ย ในเนี้ยจะมีข้อมูลของพวก monster การ์ด item อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แต่ของม่วงเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาดูในตัวของฟอรัมใน Discord ของผมได้เลยนะครับ ก็จะมีทุกส่วนทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว romc Classic นะครับ ถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ